อ่ะพี่ป้องครับเหมือนประมาณว่าพี่ป้องไปเล่นฟิตเนสแล้วเห็นมีคนเห็นว่ามีสาวจีนตามนั่งเฝ้าที่เราไปเล่นฟิตเนสเออ
ไม่มีครับ คือถ้ามีเพื่อนคนจีนมา
อืม
คนจีนเนี่ยเพื่อนนักแสดงมาเที่ยวเมืองไทยเยอะ ทั้งผู้กำกับก็มา นักแสดงที่เป็นน้องชายผมก็มา
เออ
ที่เป็นนางร้ายก็มานางเอกกำลังจะมาเลยครับเวลามาผมก็ take care ทุกคนเพราะว่าตอนอยู่จีนก็ดูแลเขาดูแลผมอย่างดีเลยใช่ไหมครับก็ใครจะไปกินอะไรก็พาไปกินใครจะฟิตเนสก็พาไปฟิตเนสใครจะทำอะไรก็ต้องทำเพราะว่าเหมือนตอนเราอยู่จีนเขาดูแลเราอย่างดีอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าได้ไปบ่อยไหมครับฟิตเนสแล้วก็มีพวกเขาไปเฝ้าแบบไปตามแบบไป
เอาก่อนนะครับไม่มีใครไปเฝ้านะครับถ้ามีพาคือฟิตเนสผมเนี่ยข้างบนจะเป็นนวดแผนโบราณนวด
เออ
<laughs> ไม่ใช่งาน
อ๋อ
นวดไทยนวดแบบนวดจริงๆจังอ่ะ
อืม
ก็เลยว่าเอ้ยมาลองนวดเขาอยากลองนวดแบบเขาเรียกอะไรนวดไทยก็เลยพาไปนวด ผมว่าเออดีระหว่างนวดผมก็ไม่ค่อยชอบนวดผมก็มาฟิตเนสรอแค่นี้ครับไม่ได้มาเฝ้าอะไรครับ
ก็เป็นเพื่อนเราเองใช่ไหมครับที่ไป
เป็นเพื่อนที่นักแสดงที่ร่วมงานด้วยกันที่นู่นครับ
คือหลาย ๆ คนไม่ได้มีใครเป็นพิเศษมาคนเดียว
ใช่ตอนนี้น้องแต่ตอนแรกน้องซันตี้คือน้องสามเนี่ยมาก็ดูแล take care อยากไปเที่ยว ซอยเขาบอก <laughs> อยากเที่ยวอะไรก็ต้องพาไปตอนนี้เออร์ตี้คือน้องสองมาก็ต้องพาไปเที่ยวอีกเดี๋ยวนางเอกมาเดี๋ยวผู้กำกับมาเดี๋ยว นางร้ายมาอะไรก็คืออย่างที่บอกตอนเราอยู่ที่นู่นเนี่ยเขาก็ดูแลเราอย่างดีทุกคนนะครับใครมาเราก็ดูแล take care
แต่ไม่มีสาวรู้ใจตัวจริงแบบว่าไปนั่งฟ้องนั่งเฝ้าเนอะไม่มีเนอะตอนนี้
ไม่มีครับไม่มีจริงๆไม่แต่จริงๆเล่นฟิตเนสอะไรผมไม่ชอบใครมาเฝ้าด้วยมันแบบมันไม่มีสมาธิมันทำให้เราต้องเล่นรีบๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเคยมีชวนใครบ้างไหมครับหรือว่าไม่ชวนเลย
ไม่มีใครพิ
ไปคนเดียวเลย
ไม่มีคือเขามาเมืองไทยเขาก็คงไม่อยากมาเล่นฟิตเนสนะคงอยากไปเห็นดูเที่ยวอะไรมากกว่าอะไรเงี้ยครับ
ขำไหมครับกับข่าวนี้ที่บอกว่ามีคนมีสาวจีนตามเฝ้าอะไรอย่างนี้
ไม่ก็ขำๆครับไม่มีอะไรคือจริงๆแต่มีจริงๆเนี่ยคือพาไปเที่ยวพาไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นเพื่อนเนาะมากกว่า
เพื่อนกัน
แต่ไม่มีสาวจีนคนไหนที่เป็นคนพิเศษ
ไม่มีครับก็มีเป็นเพื่อนๆกันอนาคตไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันหมดเลย
ไปทำงานที่นู่นมีถูกสเปคถูกใจบ้างไหมคะ
ก็ขาวดีนะ <laughs> เล่นก็น่ารักทุกคนแหละครับส่วนใหญ่ก็ผิวดีๆกันทั้งนั้นเลยแต่จริงทำงานอย่างที่บอกว่าอยู่นู่น3 เกือบ 4 เดือนก็ถ่ายแทบทุกวันแล้วก็ไม่ค่อยได้มีเวลาไปแลดไหนเท่าไหร่
ช่วงนี้เพื่อนจีนแบบว่ามาเที่ยวที่ไทยบ่อยไหมครับเพื่อน
มีครับเพราะช่วงนี้รัฐบาลจีนเขางดวีซ่าค่าวีซ่ามาเมืองไทยช่วง3 เดือนเป็นแบบกระตุ้นให้เขามาเที่ยวเมืองไทยช่วงนี้ก็เลย ทำวีซ่าไม่เสียตังค์ก็เลยมากันใหญ่จริงผมเพิ่งไปเพิ่งกลับมาเมื่อคืนไปเซี่ยงไฮ้มาอันนี้เป็นงาน อาหาร food festival ของไทยอะไรเงี้ยครับก็ไปเจอเพื่อนๆคือเราไปเขาดูแลเราเขามาเราก็ดูแลเขาแค่นั้นเองครับ
แล้วสำหรับหัวใจตอนนี้ยังไงครับก็
ก็โสดดีครับโสดก็มันดีครับแล้ว
เหงาไหมคะ
มันในที่หมายว่า
ก็สบายๆคือไม่ต้องแบบว่าห่วงอะไรเยอะทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยครับ
ได้
มีอารมณ์เหงาไหมคะพี่แบบ
ก็ไม่เหงาไหมไม่ค่อยนะเพราะว่าผมกิจกรรมเยอะทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยครับเหงาก็เล่นกีฬาเที่ยวเปื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยแต่ไม่ค่อยได้ดูหนังเพราะว่าไม่รู้หนังไทย
ตอนนี้คือเป็นช่วงแบบมีความสุขกับชีวิตโสด
ก็สบายดีนะผมก็เพลินๆดีครับ
ดำลงดำน้ำดีกว่าเนาะ
ดำลงดำน้ำกระจายสบายครับ
มีหรือไม่มีดีกว่ากันหรือว่าคนละแบบ
มันก็แล้วแต่ feel เนาะคนเราบางทีอย่างผมไม่มีแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ดูหนังเพราะว่า ให้ไปดูหนังผู้ชายมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมครับหนังดีๆบางทีเข้ามาก็อุ้ยไม่ได้ดูไปหลายเรื่องคนผมทุกคนน่าจะเป็นนะถ้าช่วงมีแฟนก็ดูหนังกันแทบจะทุกเรื่องอะไรเงี้ยพอไม่มีก็ไม่ค่อยได้ดูบางทีก็อยากดูเหมือนกันอะไรเงี้ยซื้อดีวีดีเอา
เป็นเพราะแบบ ไม่อยากดูเพราะว่าเออกลัวจะแบบนึกถึงภาพเดิมๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ป่ะมันไม่รู้จะดูกับใคร
เออ
คือไปนั่งดูกับผู้ชายก็ นิดนึง <laughs> แปลกๆอะไรเงี้ยครับก็ไม่ดูแล้วกันอะไรเงี้ย
ต้องค่ะวันนี้เห็นน้องซาสีมาด้วยได้เจอกัน
ไม่เห็นว่ามานะครับแต่
แต่รู้ใช่ไหมครับ
เรา รู้ไหมว่าเขามา
ไม่รู้ครับ ไม่ทราบครับ
ไม่ได้เจอกันเลยเหรอคะ
ไม่ได้เจอเลยครับไม่ได้คุยไม่ได้อะไรเลยครับ
ถ้าเจอคุยได้ไหมคะ
คุยได้ครับไม่ได้โกรธอะไรกันครับ
จะมีทักทายไหมถ้าสมมติเจอในงานอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
ทักได้ถ้าเจอก็ทักได้หมดแหละครับ
อืมเรา